ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ผมมาทำการเฉลยแบบฝึกหัดของอาจารย์เสรีนะครับในบทที่6นะครับในเรื่องของทางน้ำเปิดนะครับโอเคข้อนี้นะครับบอกว่าลำน้ำเนี่ยมีความกว้างมากๆนะครับมีอัตราการไหลเนี่ย 3.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่อความกว้างนะครับก็คือหน่วยของตัว Q เล็กนะครับไม่ใช่ตัว Q ใหญ่นะครับโอเค โจทย์ก็เน้นอีกรอบนะครับว่าลำน้ำเนี่ยมีการกว้างมากนะครับแล้วก็ให้ค่าต่างๆมานะครับพวกความลาดเอียงนะครับแล้วก็ความขรุขระของแมนนิงนะครับโอเคโจทย์ก็กำหนดตัวแปรต่างๆมาให้นะครับโจทย์ถาม3ตัวนะครับ1ก็คือให้เราหาตัวของ yn นะครับนี่นะครับ yn คำนวณหา yn yc นะครับแล้วก็ให้หา y0 นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราหา yc ก่อนนะครับ yc เนี่ยเป็นการไหลวิกฤตนะครับมันมีสูตรว่า yc เนี่ยเท่ากับรากที่3ของ q กำลัง2ส่วน g นะครับก็แทนค่านะครับ q โจทย์บอกมาแล้ว q ต้องเป็น qx นะครับก็คือ 3.5 นะครับแทนค่าไปได้ yc ออกมาตอบคำถามแรกนะครับ โอเคคำถามที่2ที่เราจะมาหาเนี่ยก็คือตัวของ yn นะครับ yn หายังไงเราก็ต้องใช้สูตรของ Manning นะครับสูตรของ Manning เนี่ยก็บอกไว้ว่า q ใหญ่นะครับเท่ากับตัวนี้นะครับตามนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยน q ใหญ่เป็นตัวของ q เล็กคูณ b นะครับโอเค เพราะว่าตัวของ q ใหญ่เท่ากับ q เล็กคูณความกว้างนะครับก็คูณไปนะครับพื้นที่ก็คือตัวของ yn นะครับคูณกับความกว้างนะครับ b นะครับตัดกันนะครับ พื้นที่ก็คือพื้นที่ตัวนี้นะครับ ส่วนด้วยตัวที่มันแตะน้ำนะครับก็คือจะเป็น yn สองข้างบวกความกว้างนะครับซึ่งจากที่เราดูเนี่ยโจทย์บอกว่ากว้างมากๆก็คือตัวนี้บวกกันก็ประมาณ b แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับจะได้ตัวนี้ออกมานะครับอันนี้ก็คือสูตรของตัว ของความลาดเอียงนะครับโอเค ก็แทนค่าแก้สมการแทนค่าแก้สมการนะครับได้ออกมาคือ 3.67 นะครับเมตรจบนะครับต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวยากละตัวสุดท้ายนะก็คือตัวของ y0 นะครับ y0 หายังไงนะครับเราก็ต้องมาใช้สิ่งที่เรียกว่าสมการโมเมนตัมในการหานะครับ1ก็คือกำหนดของ control volume ก่อนนะครับผมกำหนด control volume ได้เป็นอย่างนี้นะครับนี่คือ control volume ของผมนะครับมันจะมีอยู่3จุดนะครับที่แรงกระทำนะครับก็คือจุด1นะครับจุด2และจุด3นะครับใช้สมการโมเมนตัมนะครับของในแนวแกน x นะครับเราจะได้ว่าเป็นของ f0 นะครับกำหนดแกนอ้างอิงผมกำหนดแกนอ้างอิงนะครับแกนอ้างอิงของเรานะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่จะเป็น ชี้อย่างนี้เลยนะครับ x นะครับอันนี้แกนอ้างอิงของแกน y นะครับโอเค เดี๋ยวผมเขียนดีๆแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับชึบอันนี้แกนอ้างอิงแกน y นะครับก็จะเป็น f0 บวก f2 นะครับลบ f3 นะครับเท่ากับตัวของ rho v3 ลบ v2 นะครับโอเค ก็ F เนี่ยมันมีสูตรว่า rho h bar a ก็แทนค่าต่างๆนะครับ ตัวของ Q เนี่ยผมแทนค่าเนื่องจาก Q เนี่ยเท่ากับ QB นะก็แทนค่าลงไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีความกว้างเนี่ยมันตัดกันนะครับโอเคก็ทำการคำนวณเลขต่อไปนะครับ ตัวของ V เนี่ย V นะครับมันก็คือ Q ส่วน Y เพราะว่า Q เนี่ยเท่ากับ Vy นะครับโอเค Q เท่ากับ Vy ก็แทนค่านะครับ แล้วก็ดึง ตัวสมการจัดรูปนะครับ ทีนี้เนี่ยในการแก้สมการเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบค่าของ y 2นะครับ y 2เนี่ยเราจะหายังไงนะครับ เราก็หาเหมือนเดิมเลยนะครับ จากสมการของตัวของโมเมนตัมนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เป็นพิจารณา 2 จุดนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมจัดรูปนะครับ จะได้ y 2ออกมาประมาณ 1.07 จริงๆ มันได้ y 2 3 ค่านะครับ ก็คือค่าหนึ่งนะครับ มันจะติดลบนะครับ ส่วนค่าหนึ่งเนี่ยคือ 1.08 ซึ่งค่า 1.08 เนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าจากภาพเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า y 2เนี่ยน้อยกว่า yc นะครับ yc มันคือ 1.08 นะครับ พอได้ y 2ก็เอามาแทนค่านะครับ ในสมการตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้หา y 0เราจะได้ออกมาคือ 3.266 เมตรนะครับ จบข้อนี้ตอบนะครับโอเคก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะ ผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ